สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับ หนุมานทรงฤทธิ์ครับ หนุมานทรงฤทธิ์นะครับนี่นะครับ ของหลวงพ่อวิชิตวัดลิงงามอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ โอ้โหรุ่นนี้นะครับรุ่นเนี้ย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดการสร้างก่อนเลยครับนี่ครับรายละเอียดการสร้างนะครับ รุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่179 บาทนะครับ ก็จะมีแต่ละเนื้อนี่ครับมีทั้งชุดกรรมการนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินนี่โอ้โหสร้างน้อยด้วย 2,800 นะครับแล้วก็มีรายการวันนี้มาคือเป็นรายการรุ่นเนื้อและตัวแถมยกลังครับ รุ่นนี้นะครับที่เรามาโชว์วันนี้นะครับแต่ละรุ่นเนี่ยสร้างน้อยครับที่เรามาโชว์นี้ก็จะมีเนื้อเงินยวงขัดยาดำนะครับเป็นตัวแถมยกลังพิเศษรุ่นนี้ยังมีแบ่งให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่อยาก เอาไปบูชานะครับหนุมานทรงฤทธิ์เนี่ยผมแบ่งให้ราคาแบ่งปันทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยครับ 3K ต่างๆเนี่ย 3K นี่ครับลงยาดำหน้าทองต่างๆเนี่ยโอ้โหตอนนี้ราคาสร้างแค่99ตนนะที่เราเอามาโชว์วันนี้กับ 3K ก็99ตนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะครับมาดูกับองค์นี้ที่ผมชอบเป็นพิเศษก่อนโอ้โหองค์นี้มันคลาสสิกอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวขอซูมก่อนนะครับ ไม่ต้องซูมก็ได้บางทีองค์ใหญ่มากนะครับนี่ครับ กล่องนะครับ กล่องนี้เขียนว่าหนุมานทรงฤทธิ์นะครับอันนี้ครับ โอ้โห หมาโอ้โหนี่ครับ ดูความสูง <laughs> น่าจะประมาณ 3.5 เซนอยู่ไหมครับเนี่ย <laughs> เนี่ยนะครับ โอ้โหประมาณ4 เซนนะครับประมาณ4 เซนนะครับ4 เซนกว้างก็ประมาณ2 เซนนะครับนี่นะครับ นี่ครับมาดูครับนี่ครับ อันนี้โอ้โหนี่สร้าง99ตนนะนี่เป็นเนื้อ โอ้โหรักดำปิดทองนะครับรักดำหน้าทองนะครับ นี่หนุมานทรงฤทธิ์นะครับนี่ด้านล่างเป็นอย่างนี้ครับด้านบนก็ต่อโค้ดนี่ครับ อันนี้หมายเลขอะไรเนี่ยนี่ต่อโค้ดอยู่นี่นะครับ หมายเลข84นะครับ จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ดูครับมีโค้ดทุกองค์นะครับ โค้ดอยู่ด้านบนตรงนี้นี่เห็นไหมครับโค้ดอยู่ด้านบนเนี่ย องค์นี้หมายเลข84สร้างแค่99ต้นนะครับ นี่นะครับปกติที่ผมแบ่งปัน500 บาทนะครับแต่ถ้ามาจาก YouTube หรือ FC สายบุญก็ มาที่300 บาทไปเลยแล้วกันโอ้โหมีไม่กี่องค์นะมีแค่ตน2ตนแบ่งปันไปครับใครเห็นคลิปนี้ก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับและเนื้อที่โชว์ต่อไปก็จะเป็นเนื้อ 3K เนื้อ 3K นี่ครับ เนื้อ 3K นี่ก็สร้างแค่99ตนนะครับโอ้โหสร้างน้อยด้วยนะครับ หนุมานชาญสมรครับหนุมานทรงฤทธิ์นะครับนี่ครับหนุมานทรงฤทธิ์ อันนี้หมายโอ้โหนี่ชัดเลยครับนี่หมายเลข5นะครับ หนุมานทรงฤทธิ์นะครับ เนี่ยครับอันนี้ 3K นะครับ 3K ต่อไปครับที่เป็นตัวแถมยกลังสร้าง299ตนนะครับนี่ตัวแถมยกลังพิเศษนะครับตัวแถมยกลังพิเศษเนื้อเงินยวงขัดยาดำนะครับ โอ้โหนี่นะครับ โอ้โหนี่สวยเลยนะเนื้อเงินยวงขัดยาดำนี่ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับสร้างนี่ต่อโคตรเหมือนกันในนี่หมายเลข184นะครับนี่นะครับ โหหนักมากนะครับขนาดเมื่อกี้วัดเท่าไหร่4 เซนเหรอครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ พอสมควรนะครับใครชอบหนุมานด้านคาดแคล้วปลอดภัยก็สามารถที่จะเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับกองหนุมานทรงฤทธิ์นะครับวัดลิงงามหลวงพ่อวิชิตนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ